วันนี้มาถึงประจวบค่ะนอนประจวบคืนหนึ่งตอนนี้ตื่นเช้า เดี๋ยวเราลงไปนี่อยู่จะอาบมานะค่ะ น่ากลัวนะ
กาแฟเปิดแยก
อยู่ไหนลูก ลมเย็นสบาย
อยากฟังเพลง
อ่ะไป ไปเลย อืม แล้วสิ
แก้อะไร
แค่นี้เหรอเอาไหม
คิดดูที่เรือล่มอ่ะ ที่เรือนั่นล่ม
ดีดีดี
อันนี้เราอยู่ที่บางสะพานเจอลิงอุ้ย
ว้าวมันกึ่งกุ้ง กุ้งแดงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยลิงอ่ะ
หยุดหยุดหยุด เราไม่
โพแล้วนะคะ
นู่นนู่นในป่า
นี่
ใช่เราไม่เหลือ
เดี๋ยว
เราจะขึ้น
ทางแล้วดีอ่ะ
มีช้างด้วยเนี่ย ช้างออกมา
ไหนไม่เห็นช้าง
เดี๋ยว
ไอ้ตูนแล้วไม่เห็นช้าง ช้างแล้ว เขาบอกว่าไง
นี่ไงตอนนั้นนะที่เราว่ามันเป็นสวนน้ำ
เดี๋ยวอย่า
ที่เราว่ามันเป็นสวนน้ำ เขาโพ
ทำอย่างนั้น
ถึงอ่าวมะนาวอะ เดี๋ยวประจวบ อะไรนะ นี่นะคะ บรรยากาศอ่าวมะนาว ค่ะ นี่ค่ะลมเย็นมากลมเย็นสบาย ไหน
ออกมาแล้วได้ดูปอ
ได้นิดเดียว
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ไปยังนะไปยังกันค่ะ
แต่ตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้เลยแหละ เออเหยียบก็พอมันต้องเล่น อย่า น้อง วอนพี่เขา แล้วบอกว่าจุ่มเท้าเดี๋ยวนะเปียกหมดแล้วนะ ฮะ
แม่ไม่เปียกเชียว
เออเออไปเล่นเลยเล่นเลย อยากเล่นก็เล่นเลย
แม่เปียกน้ำได้ไหม
ได้ได้อ่ะได้ ได้
แม่บอกให้เปียกน้ำได้
แต่เล่นตรงตาเล่นตรงตาแล้วน่ะ เล่นแค่ตรงนี้พอลูก
ยอม
น้ำทะเลเค็มก่อน น้องน้ำทะเลเค็มไหม
เราจะพาไปลงทะเล ทะเล เราจะให้ตา ใจจะพาไปไหน นั่งลูกลา อาจารย์สำคัญ คือว่าจะเอง ใจบอกเจ
จบแล้วใช่ไหม พาตามดูทะเลโอ้โห ทะเล หนาวไหมอะลูก หนาวไหม สนุกสนาน นี่อะไรเด็กๆกับน้ำ นอนนี่ไหมอ่ะนอนนี่ไหม <laughs> เอาเอาเอาละ ใครนะเดี๋ยวต้องกินยาด้วยนะ ลูก หนาว นี่ค่ะอ่าวมะนาว ทะเลสาบมาก พอยังอะลูก พอยัง